สำหรับเรื่องของ Guest 666 เนี่ยเป็นตำนานที่ใครหลายๆคนนะอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาแล้วนะครับเป็นการพูดปากต่อปากกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นบอกว่า Guest 666 เนี่ยเป็นผีเอ่ยหรือจะบอกว่า Guest 666 นั้นน่ะเป็นแฮกเกอร์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่ตอนช่วงปี 2017 แล้วนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนสนใจและส่งมาถามผมในเพจหรือใน Discord ก็มีเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่ I have CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยใครหลายๆคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าตำนานแต่ละอันตำนานแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีพวกแบบวันเดือนปีที่มาที่แน่ชัดหมดเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าอย่างเรื่องของ Guest 666 เนี่ยผมต้องเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้เลยนะครับว่ามันเนี่ยไม่ได้มีประวัติที่แน่ชัดเลยว่ามันเริ่มเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงแต่ใครหลายๆคนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดกันนะครับว่าเรื่องของ Guest 666 เนี่ยได้เริ่มตอนช่วงปีประมาณ 2008 ครับซึ่งตอนที่ Roblox เนี่ยได้เพิ่มระบบ Guest เข้ามานั่นเองหรือระบบผู้เยี่ยมชมเดี๋ยวเผื่อใครหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยไอระบบผู้เยี่ยมชมหรือระบบ Guest เนี่ยมันคืออะไรผมจะเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังงี้นะครับว่าไอ้เจ้าระบบนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบที่ทำให้เรานั้นสามารถเข้าไปนั่งเล่น Roblox ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง Register หรือสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ Roblox นั่นเองนะครับซึ่ง Guest 666 เนี่ยอยู่ดีๆก็มาเป็นไวรัลนะครับผมนะเป็นที่พูดถึงใน YouTube เนี่ยเยอะเอามากๆนะครับว่าใครหลายๆคนก็มีความสงสัยว่ามันจะเหมือนกับตัวของ User 666 ใน YouTube หรือเปล่าที่ทำการรีเซ็ตหน้าเว็บไซต์ refresh ไปเรื่อยๆ refresh ไปเรื่อยๆแล้วหน้ามันก็เปลี่ยนค่อยๆแดงขึ้นแดงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่ตัวประวัติของ YouTube User 666 Creepypasta ได้กล่าวเอาไว้นั่นเองแล้วก็มีคนหลายๆคนเนี่ยพูดนะครับว่าเนี่ยไอ้ Guest 666 เนี่ยมันมีพลังแอดมินครับคือสามารถเป็นแอดมินแม่งได้ทุกเกมแบนคนได้บินได้หรือจะแม้กระทั่งว่าปั่นป่วนผู้เล่นคนต่างๆให้รู้สึกหวาดกลัวหรืออื่นๆนี้มากมายซึ่งไม่ได้เหมือนกับตัว Guest คนอื่นๆที่จะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมต้องพูดอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับว่าประวัติต่างๆและตำนานของ Guest 666 ที่คนหยิบมาเล่ากันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันเป็นเรื่องปลอมครับโดยเรื่องของ Guest 666 เนี่ยผมต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ว่ามันเพิ่งมาเริ่มดังได้ตอนช่วงประมาณปี 2017 นะครับเป็นซีรีส์ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อ Channel ว่า Oblivious HD นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้ทำเรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันที่เป็นตัว Guest 666 นะครับผมซึ่ง 2 คลิปรวมกันนี่วิว 20 กว่าล้านเลยนะครับแล้วก็ได้มีการทำเกมทำ map อะไรต่างๆซึ่ง map ของเขาเนี่ย Oblivious HD เนี่ยในตอนนี้มียอด visit กว่า 70 ล้านครั้งแล้วนะครับแล้วก็มี map อื่นๆที่ทำนู่นทำนี่อะไรที่เกี่ยวกับ Guest 666 ด้วยซึ่ง ยอด visit เนี่ยสูงถึง 5 ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ได้มีเรื่องเกี่ยวกับว่ามีป้ายแบตที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เป็นป้ายแบตที่มีชื่อว่า Guest 666 ใน map ของ The Mid Hunt ของ Enzo นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับผมได้มีผู้ไม่ประสงค์ดีได้ทำการสมัครสมาชิกใน Roblox ที่เป็นชื่อ guest_666 และก็ guest 666 ขึ้นมาใน Roblox นะครับ แต่ Roblox เนี่ยได้ทำการตัดสินใจแบนทิ้งครับ เพราะว่าผู้ใช้เหล่านั้นนะอาจจะเป็นผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์จากการที่จะหลอกล่อให้คนคิดว่าพวกเขานั้นนะเป็น guest จริงๆ ซึ่งทำให้พวกเขาน่ะถูกแบนครับ และสุดท้ายเนี่ยตอนปี 2017 นะครับผม Roblox เนี่ยก็ได้ตัดสินใจนำระบบ Guest ออกไป และแน่นอนครับเรานั้นก็จะไม่ได้มีทางเห็นตัว Guest 666 อีกแล้วแน่นอน คือผมต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้นะครับว่าไอ้เลข 666 ที่ทุกคนเห็นใน user ของตัว Guest 666อะนะ ตัว user Guest เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ครับ โดยเดี๋ยวผมจะเอา insert ขึ้นมาให้ละกันเป็นคลิปตั้งแต่ 2017 อะไรมานั้นเลยนะครับ โดยการที่เรานั้นทำการไปโหลด extension ตัวหนึ่งมา แล้วก็ทำการเปลี่ยนคุกกี้ โดยที่คุกกี้มันมีคุกกี้ตัวหนึ่งครับ ที่มันจะเป็นเกี่ยวกับ user ID ซึ่งตรงนั้นน่ะเราสามารถเปลี่ยน user ID เป็นเลขอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข 666 6666 12 หรืออะไรต้องการที่คุณผู้ชมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ คือมันสามารถเปลี่ยนได้แบบนั้นเลย การที่คุณผู้ชมจะเห็นเลข guest 666 เนี่ยอยู่ไปทั่วเลยเนี่ยไม่แปลกเลยครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนได้แบบนั้นนั่นเอง